ยืนข้างกูเลย
เออ
สวัสดีครับวันนี้คุณกำลังรับชมรายการ DraGonTail TV
โอ้โห
เมื่อกี้
เดี๋ยวเผื่อเย็นนี้ผ่านไปเดี๋ยวเผื่อเอาไว้ให้
วันนี้ผมจะมาเล่ นแบบ Survival นะครับ
นะ
อ้าว ได้แอปเปิลพอดีเลย
เผื่อผ่านไปไง
อ่ะนะ
จะได้ไปส่งปุ๊ไปธุระด้วย
โว้ อะไรเนี่ยไม่ใช่แบบ jungle เลย
ฉัน อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่า
ทำไมต้องเป็นแบบ jungle ด้วย
ทำไมต้องไปที่นี่ฉันเกลียดที่นี่
อึ๊บ
เขาก็ไม่รู้สิ มันเป็น map
ฮัลโหล
jungle ก็ไม่รู้สินะ มันเป็น map jungle แป๊บหนึ่ง ปรับไมค์แป๊บหนึ่งไมค์เบา พอยัง
ไปเลย
ถ่ายไปตั้งนานแล้วจ้ะขอบคุณ
แกเข้าสวนบ้างวันเนี้ย
นะครับ ก็อย่างที่ว่า
อ้าวเฮ้ย
แล้วก็จะเล่นแบบ Survival บ้าง
แม่บอกไม่ใช่แมปแล้ว
เป็นแบบ Survival นะครับ ก็ไม่มีมอดอะไรนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำ
คนเทพใช้มือตีไม้ได้
คนเทพใช้มือต่อยได้
โอ้อ้าวไม่ตีไม่ตีไม่ตี
คนเทพใช้มือต่อยได้
ฮะอย่างแรกก็ต้องทำโต๊ะครับแล้วก็สร้างที่ตัดไม้
นะ
โอ้
ครับ
ขี้ อ้าว อ้าว โอ้
แล้วก็มากันสองคนนะครับ อย่างแรกทำที่ขุดก่อน
โอ้ย ทำด้วยขวดไม้จ้ะ
อ้าว ขุดกองคราฟไปไหนล่ะพ่อคุณ
เออกองทัพอยู่นู่นแป๊บนึงเดี๋ยวตั้งให้
ผมได้แอปเปิลมาด้วยหิวไหม
เจอกันที่หน้าวัด
เป็นครั้งแรก ที่พูดได้
เราคราฟสติ๊ก อ้าว กำ อ้าว กำ เมาส์เป็นไร คราฟที่ขุด เมาส์เป็นไรเนี่ย จะพัง
น้องพังก็ไปซื้อใหม่
ต้องการดาบไหม
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับให้ละ
ดาบ ให้ฟิลไปนั่นเองเลยค่าสักเองเลยแล้วค่อยแบ่งอาหาร
อย่างแรกขอขุดหินก่อน
เอาแล้ว
คุณหินมาให้หน่อย3 อัน
นอกไงว่าจะไปส่ง
ไอ3 อันแหละ
ดูไอ้นี่
ใครเข้ามาในห้องเนี่ย
ดูเอง
ไม่มีใคร น่าจะไม่มีใครเข้าห้องนะ
นะอันนะครับอันนะครับ
เดี๋ยว ขึ้นไปยังไงอ่ะอยู่ไหนอยู่ข้างในเดี๋ยวขอหินสามอันนะ
แกะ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 
โอ้จะไม้มาเยอะเลยแต่ไม้เป็นไม้จากกันนะ
นี่ไง
ทุบไม่ได้
ก่อนนะครับ
โอ้ขอสามอัน
เอาหินไป
อ้าว ให้ตัวเองทำไมเนี่ย มีแค่สองอันเอง
ไปกันเถอะ ฮะ
มีแค่สองอันเอง
อ้าว เราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก่อนเถอะนี่สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก่อน
กลับ อยู่ในใต้ดินอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นไม่ได้ เก็บเลย
อยู่ตรงนี้ก่อน
อ้าว ขุดไม่ได้ เดี๋ยวไปขุดตรงนี้มานะ
สร้างบ้านอยู่ใต้ดินก่อน
อย่างแรกก็ต้องมาใต้ดิน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยสร้างบ้านใหญ่
แม่โทรบอกพี่จา จาก็สั่ง มีโรงเรียน
ทำประตูดิ
แป๊บนึงนะ
เราต้องมีฐานด้วย ฐาน
ไป
ดูซ่อมเป็นทางลงดิแบบเนี้ย
ครับที่ขุดหินแล้วหรือ
รู้ บอกเขาโทรมาบอกถาว่าติดต่อคนนั้นให้หน่อยสิบอกว่าปุ๊มันคุยอยู่แล้วพี่ มันกำลังมันโทรคุยตั้งนานแล้วเนี่ยมันคุยกันอยู่นัดเอาของอยู่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่า พอบอกให้มึงเห็นแล้วมึงก็ไปกดนัดเอาเอง
อุ้ยเจอเหมือง
ไหน
ยังไม่เจอถ่านเลยมาเจอเหมืองแหละ โอ๊ยโอ๊ยโทษ
เดี๋ยวทำฐานให้ไม่ต้องขุดไปเดี๋ยวทำฐานให้
ทำฐาน
แป๊บเดียว
ทำฐานด้วยไม้ใช่ไหม
ฐานง่ายจะตายดูเดี๋ยวทำให้ดูแต่มันต้อง
เขียวจัง
ได้หนึ่งอันแล้ว
ไหนอะทำไง
2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำให้ดูวิธีทำง่ายมาก ที่บ้านเราอยู่ไหนอ่ะอยู่มองเห็น มันต้อง อ้าว
ไหนอะ
เนี่ยปิ้งอยู่เดี๋ยวมันจะเป็นโคต้นไม้ เพิ่งรู้ว่าทำแบบนี้
อืมกูคุยอยู่พี่
มันเราสามารถเป็นโคได้
แต่กูไม่
จ้า
นะ
คุยแล้ว
เป็น
ได้แล้ว
คุยตั้งนานแล้วพี่
ถ่านไม้
มันเป็นโคแล้ว นะ
เดี๋ยวครับแป๊บ
เพิ่งทำเป็นเหรอ
กูกำลังโทรอยู่เนี่ยตั้งแต่คุยกับกูอยู่มั้ง
ทำเป็นตั้งนานแล้วแต่ลืม
เพราะว่านัดเพราะว่าคุยกับมันแล้วรอบนึงแล้วว่าเดี๋ยวนัดจะเอามาเอาของให้แล้ว
เดี๋ยวไปลุยเมืองกันเลยเดี๋ยวนะฟังกล่องก่อน
เอาของ ของไว้เมื่อวาน
ฟังกล่องแค่หนึ่งอันพอจะไม่ได้ใช้ได้มากมาย
เขารู้
โอ้ยแหลก ขออนุญาตปรับแล้วกัน
เมื่อวานก็อยู่ที่ตอนกูปิดผ้า
คือมันแหลก
เออ
โหรู้สึกว่าจะเจอ skeleton ไปด้วย นะครับ
ไปเลย
ดูดิตะไคร่เต็มเลย
ตะไคร่เดี๋ยวเจอโคแล้วเรายังไม่มีดาบไปทำดาบกันดีกว่าโอ๊ยโดนยิง
มันมี skeleton
โอ๊ยโดนยิง
<laughs> บอกแล้วว่ามี skeleton ก็ไม่เชื่อ
นั่นสิ
ล็อกห้องนี้ดีกว่า ล็อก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 
รหัส12รหัสเฮ้ยเจอแล้วเดี๋ยวตายแน่เลยอ่ะ
อะไรดูอะไร
มาดิไม่ได้ไฟเหรอไฟเหรอ อุ้ยเจอเล็ก อะไรเนี่ยช่วยป้องกันหน่อยจะตาย
password 5656
เนี่ย
อะไร อะไร
2 3ไม่ได้ก็เลยมาดิ
โอ้โหเยอะจัง
นี่
ส่งมาเมื่อไหร่
โอ้
โอ้ยขึ้นมาก่อนเร็วๆขึ้นมา
สร้างของมาครับ
อ้าวแล้วปิดให้เหี่ยวไปแล้ว ไม่ได้ดูไลน์เลย
โอ้ย
เดี๋ยวเก็บของให้
ตีทำไม
เดี๋ยวเก็บของให้ เร็วๆมาเร็วๆเข้าบ้านมา
เอาบานโย บ้านอยู่ใกล้ๆเลยเกิดมาก็เจอแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
ของ
นี่เอาของไปอยู่นี่อยู่นี่
จะเล็กจะเล็ก เดี๋ยวมาดิไฟเหรอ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 
เร็วดิมาเอาของก่อน
ไปดูต่อกบมาดิมาดิ มาดิเจอดาบโอ้เจอดาบดาบใครไม่รู้
กระดาษเจ้านั่นแหละ
ตาย อุ้ยได้ธนูฟรี
โอ้เจ๋ง มาขึ้นมา
ขอที่คุณหน่อยขอที่คุณหน่อย
ขึ้นมาสิ
โยนมาโยนมาโยนมาเลยครับโยนมาแล้วครับโยนมา
โอ้ยโอ้ยขึ้น โอ้ยโอ้ยตีทำมะเขืออะไรเนี่ย
เฮ้ยขอที่โยนมาเลย
เอาไป
เดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดเหล็กให้
ครบแล้ว รู้สึกว่าจะมี skeleton
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
มันมี skeleton อีก2ตัว
ช่างเถอะไม่เป็นไรสู้ได้ ไม่มีอาหารที่จะกินเลย
แมวไม้
เฮ้ยไฟเหรอไฟเหรอ ไฟเหรอไฟเหรอไฟเหรอโดนอ่ะมาดิ โอ้ยยิงแม่นจัง
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
ยิงแม่นจัง
ผมไม่อยู่แล้วผมกลับบ้านแล้ว
โอ้จะตายแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ก็คุณอยากไปบู๊เองอะผมกลับบ้านแล้วผมไม่ช่วยแล้ว
จะตายแล้วเนี่ย
กลับบ้านแล้ว มีเตียงนอนกันไหมเนี่ย
จะตายจะตายโอ้โห เลือดเหลือหนึ่งอัน
ขึ้นมาก่อนสิ
เลือดเหลือหนึ่งดวงแล้วอะ
มีเตียงนอนยังไม่ได้คราฟเลย ลืมคราฟ ไม่ใช่ creeper ตกมาตู้มระเบิด
ช่างเราอยู่แบบนี้ก็ได้ขอขาประตูก่อนขาประตูก่อน
ดีนะมีแอปเปิลอยู่ มันมาไหมนะ
หมดแน่เลย
รู้สึกว่าจะมี biome ที่มันพอจะใช่กับเราอยู่ เป็น biome ภูเขาอะ
แบงค์ว่าไม่พอไม่ทักหรอก เครื่องเขาก็ไม่ทักเลยนะทักไปไลน์
เอาธนูมาดิ
เพราะถ้าไลน์ทัก
อ้าวโทษโทษ
เอามันส่งมาเกิดที่เนี่ยเลยอ่ะเดี๋ยวพี่พีไปหา
เดี๋ยวสัก
พีพีโซล่าคุง
พีไม่ได้
อ้าวพีพีไม่ได้อีก อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ๋อตรงนี้เห็นแล้ว
อยู่ใกล้ๆ
เห็นไฟก็รู้แล้ว
เอาประตูทำอะไรวางไว้ตรงนี้นะ
เอาขอประตูหน่อยขอประตูหน่อย เอาตรงนี้ วางไปเลย
เราต้องปลูกข้าว เราไม่มีน้ำทำไงดี หาเหล็ก เหล็กอยู่ไหนอะเผาอยู่ปะ
เหล็กเผาอยู่เผาอยู่เผาอยู่
ขอสักหน่อย จะมีอะไรเกิดขึ้น
มันมีอยู่ 7 อันน่ะ
จะมีอะไร
อย่างแรกก็ต้องสร้างนั่นอย่างแรกก็ต้องสร้างที่ขุดเหล็กอ่ะ
มีพวกมอนเตอร์
มันก็เหลืออ้าว
มีพวก monster ไหมเนี่ย
ขอ เหล็ก2 อันหน่อยขอเหล็ก2 อันหน่อยขอเหล็ก2 อันหน่อยไม่ทันแล้ว
คือข้างนอกมี monster ไหมเนี่ย กลัวจริง กลัวไม่ใช่มี creeper โผล่มาแบล ตกใจ
มีไม้ปะมีไม้ปะ
อินจะดับไฟทำไมอ่ะเอ็งก็ปักไฟสิ เดี๋ยวค่อย
มีไม้ไหม
ทำนาข้าวตรงไหนดีอ่ะ
มีไม้ไหมขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
เดี๋ยวทำนาข้าวข้างล่าง
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวทำนาข้าวก่อนเอาไม้เหรอ เอาไป โยนไว้ให้แล้วนะ มีดินบ้างไหมเนี่ย มีดินบ้างปะ
มีอะไรนะ
ดินอะ
ดิน อันนี้ขอขุดก่อน ลองทำดู
โอเค ไปพอละ ลาก้อย
ขอขยายพื้นที่แป๊บนึงนะ
ลาก้อยไปปลูกข้าวแล้ว ผมไม่รู้ละ ผมจะไป โอ้ย เจอซอมบี้ โน แกไม่ได้ควรคู่ควรกับฉัน แกไม่คู่ควรกับฉัน เจ้าซอมบี้
ถ่ายอยู่ใช่ไหมถ่ายอยู่ใช่ปะ
ถ่ายอยู่ ถ่ายได้12 นาทีละ
เดี๋ยวบอกด้วยเดี๋ยวจะไปดูคลิป
ปกติโปรแกรม Burning Cam มันถ่ายได้แค่นั่นใช่ไหม10 นาที อันนี้ผมทำไม่นั่นครับ
ซอมบี้มาค่อยเหรอ ค่อยเหรอกี่ตัวมาได้ไม่กลัว
ใครอยากดูก็ไปดูคลิปเลย ผมสอนแล้ว
เดี๋ยวขอชื่อคลิปหน่อยเดี๋ยวจะไปดู
คลิปไง คลิปอะไร
คลิปที่ถ่ายอยู่อ่ะ ขอ channel หน่อยจะไปดูขอ
โอเค
channel หน่อยจะไปดู
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวตอนถ่ายเสร็จแล้วกัน
โอ้ย
ขออย่างหนึ่งเถิด
ขุดโคอยู่
แต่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  แต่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 
โคเยอะมากเลยมาดูดิ
โคที่แปลว่าควายใช่ไหม ฮะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมคุณโอม โคที่แปลว่าควาย
ฮะ ไม่ใช่ โคในเกมไมน์คราฟ
<laughs> มุกอะไรเนี่ย โคที่แปลว่าควาย
โอ้โหได้มาได้16 อัน17ได้19 20 21ได้มา21 อันเอาแหลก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 
เดี๋ยวลืมวางน้ำ เดี๋ยวผลผลิตไม่โต
เฮ้ยตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ
อย่างแรกต้องทำน้ำ infinity ก่อนนะ เดี๋ยว
แล้วไม่เป็นเดตี้ ทำง่าย เอาอีกสองอัน
ทำตรงนี้แหละ
เริ่มไม่ค่อยคืบเลย
ใช้น้ำแค่2 ถังเองเนาะ ต้องไปตักน้ำ ตัก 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 ดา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  เราจะไปไหนไกลจากนี่ไม่ได้ เดี๋ยวเราสร้างเป็นอาณาจักร <laughs> จะไหวไหมนะ โอ้ย
ภายในสปาโค
อืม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 
มันได้ขอปักไฟก่อน
อืม อ่าน
มองไม่ค่อยเห็นเลย
ดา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  ดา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  ได้แล้วน้ำ infinity เย่คราวนี้เราก็ปลูกข้าวได้แล้ว
ขอขยายพื้นที่บ้านนะ
เอาดิแต่เลย มีตัวอะไรเกิด โอ้ เจอเนื้อซอมบี้ กินรองท้อง ไม่ผมอาจจะช็อตหน่อยนะครับ
อ้าวเฮ้ยแหลก
แหลกทำไม มีอาหารบ้างไหมเนี่ย เอาเนื้อซอมบี้อ้าวไม่ได้เอาทาน เอาเนื้อซอมบี้มา โอ้
นี่ทำของกินหมดหนึ่งแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เปิดให้ใช้
นี่ทำไม้แบบนั้นไปบ้าที่มันจะเปิดประตูที่มันจะเป็นแบนๆอ่ะ
อ๋อทำเป็น
สามารถวางแบบนี้ได้อะทำยังไงนะทำไม่ได้แล้วอะ
ทำเป็น
ทำยังไงอะ
เอาไม้มาสินี่ไง แด
เอาไม้มา
แดแด
เอาไม้มา
นี่ใช่ไหม
แล้วตามซื้อป่ะ
ไม่ใช่
ยังไง
ไม่ใช่ มันต้องทำในโต๊ะคราฟอะ
อ๋อ
ที่มัน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ที่มันต้องเปิดปิดเปิดปิดอะ
ยังไง
เออทำแบบนี้ก็ดีแล้ว ไว้แบบนี้เอ้ยไม่กว่า
อย่างนี้ป่ะประตูกลอย่างนี้ป่ะ
เออแบบนี้แหละทำยังไงอะ
แต่ตามไปซื้อใช่ไหม
ก็วางสองชั้นไง
วางสองชั้นเหรอวางเลย
เหรอ
ไปขุดแร่
เอาเราวางสองชั้นอ่ะเออใช่แบบนี้แหละเออได้แล้ว เออขอบคุณนะ thank you
มันแหลกมากๆเลยผมขออนุญาตปรับ
นี่
อ๋อลูกค้าเราแน่เลย
จะให้ทำ
เราต้องไปหาเมล็ดข้าว เย่เจอเมล็ดข้าวแล้ว
ลูกค้า
โอ้เสียงหลอนมาเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวสามวันนี้จะเป็นนั่นนะ
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
พี่ผม
แป๊บเดียวว่า
เดินทางหา ตัวเตี้ย
แดงนั่น
ฝนตกเลย
ซอมบี้บุกอีกแล้ว
แล้วพอดี
ซอมบี้มาอีก
เจอเหมือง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 หนึ่ง
ไปแล้วขึ้นแล้วซอมบี้มา
คือถ้าไม่มีใครเอาเนี่ย ขายให้เรา
อ้าวเจอแอปเปิ้ลเฉย
ได้ยินเสียงซอมบี้
เอาซอมบี้ได้โง่อ้าวปรับเป็นโหมดอะไรเนี่ย
โหมดปานกลาง
มองเลยมันไม่ค่อยดี
ขายไปแล้วขายเงียบแล้ว
เฮ้ยวางไว้อย่างนี้แหละอย่างนี้เปล่าวะ
เอาดินวางด้วยสิ
ไม่เกิน1,500
ไม่ใช่อันนี้ปล่อยอันนี้ปล่อยออกไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ทำอันนี้เราไปนั่งของเขาก่อน
เร็ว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  แดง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 
อ๋อรู้แล้ว
ไอ้ไง
ปักไฟเยอะๆไม่ให้ซอมบี้เกิด
เขาให้กำไรทุกวันเนี่ย400 500 400-500
เจอซอมบี้แล้ว เกิดได้ไง เจ้าบังอาจมาเกิดได้ไง
อ้าววางแบบนี้ไม่ได้นะ
ครึ่งวันได้มา140 เก็บไปต้อง1,600แล้ว นี่เขาไม่เอาพระเลย
เสร็จแล้วกระจก เสร็จแล้วอ่ะกระจกอ่ะ
พี่เอาองค์เดียวเองอ่ะ
เสร็จแล้วกระจก
เอามาสามอันเอามาสามอัน
เออ แกเงินหมดแกบอกเออ
ใช่ปะ ว่าอะไรเห็นแกออกพระเต็มเลย
แกบอกเงินหมดแกไปจับไปอะไรไม่เป็นแสนน่ะแสนแพงอ่ะ แล้วออกไม่ได้
เด เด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 
เห็นแกออกราคาคืนเลยเต็ม
แล้วไม่มีคนเอาด้วย
เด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 
ราคา
แกเมื่อเช้าแกส่งความไม่สนใจคนทองแดงไหมเอาราคาถูกพอ
ไม่เลยเหรอ
แกบอกว่าแกจับไปเยอะเลย แล้วเมื่อวานแกก็ปิดที ปิดไปองค์หนึ่ง2,000แล้วก็ปิดทีทำ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
แปด ปิดพี่องค์1,500
จ้า
ตอนนี้พระมาเคยแบบ
จ้า กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว เอ็งอยู่ไหนเนี่ยโอม
แต่พี่จะล้าง
นะ
เด
จะล้างโอเค
เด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 
ว่า ไม่รู้ว่ามันแพงแล้วไง
รู้สึกว่าตอนนี้จะหลงทาง ก็เจอกันแล้วเจอแล้วเพื่อ
คุยกับพี่เขาแล้ว ว่าพระแท้
เมื่อกี้ไปหาของมา
พระแท้ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นไม้อะไรอ้าวเฮ้ยทำไมเป็นไม้โอ๊ก เฮ้ยไม้โอ๊กมาเกิดอะไรตรงนี้อ่ะ เนิบ
จ้า
เนี่ยซอมบี้มันก็เข้าไม่ได้ เอ๊ะความคิดดีมากเลยโอม
โอ้โหมีอยู่ตั้งเยอะจะตัดไปทำมะเขืออะไร
เปิดประตูนี่เปิดประตูมาเด้
เขาทำอะไรมาให้ เอ็งขยายให้มันอุ้ยซอมบี้มาตบ
ไม่อยากเปิดประตู
ครับพี่จ้า
ซอมบี้มาตบประตูข้างล่าง
ฮัลโหลครับ ครับได้เหรียญในสองหน้ามาแล้วนะครับ
โย
อ๋อได้แล้วครับไม่เป็นไรครับ
เอื้อเอื้อ เอาไก่ย่างไปเผา
อ๋อได้ครับ อ๋อได้ครับ ก็ มันก็พอสวยอยู่ครับแต่ไม่สวยครับ300ครับ
แต่ ข้าวโตยัง
ยังไม่โต เฮ้ยเจอ Enderman
ครับครับหรือว่าถ้าพี่จ้าไม่นั่นงั้นพี่จ้าเอานี้มาแลกกันบ้างก็ได้ครับ
Enderman ถ้ามองตามมัน มันจะฆ่าเรา
อย่าไปเสี่ยงกับมันเลย
ไอ้ไอ้ตะกรุดสามกษัตริย์แลกกับ
ยังไม่เคลียร์เพราะเรายังไม่มีจุดเกิด
สองหน้าอะไรบ้างก็ได้ครับ
คิดว่า skin นี้เท่ปะ
ที่เป็นรูปท่านพ่อสวนนะครับ
ฟิวคิดว่า skin นี้เท่ปะ skin เนี้ย
ที่มีตะกรุดครับครับ
skin ที่ใช้อยู่อะตอนเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยที่โอมใช้อยู่
ก็พี่จามีหลายอันก็ผมไม่มีแบบนั้นไง
มาแล้วขอไป นั่นก่อนนะ
ไปไหน
ครับครับครับ
ไปหาแกะ
ครับ
ไปดิ จะได้เตียงนอนกันสักที ลืมขุดโกโก้มาเลยวะ
เดี๋ยวขุดโกโก้มาให้
ไปเอาไก่ย่างมากินดีกว่า
โกโก้ โกโก้มันไว้ปลูก
แต่ ไก่ย่าง
โก้ไว้ปลูกอันนี้ไม้ดังป่ะตอนนี้ที่พูดอยู่
อร่อย อร่อยฮะ
ฮัลโหล
อะไร
ไม้ดังป่ะฮัลโหล
ไม่ดัง
ไม้ดังใช่
ดัง
ดังเจอหนึ่งตัวแล้ว
ไปหาโกโก้ดีกว่า
เจอ
เราจะหลงทางมาเนี่ย
สองตัว ไม่หยงหรอกมันอยู่ใกล้ๆบ้านสามตัว
สำคัญ เอามา6ตัว
วิ่งไม่ได้แล้วนะ
เหรอครับ
ปรับเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
แกะอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ผมไม่ได้มา
โอ้ตรงนู้นอีกโอ้โหเพียบเลยตรงนี้เหรอ
ให้ผมออกจากได้ไหม
จะตายปะเนี่ย
เองเขาพักที่
เลือดเหลือแค่
เอง โอ
ตึ๊ดเดียวอ่ะ
ม
ฮะ
อ๋อได้
คลิปมันนานแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาพักแค่นี้แล้วกัน วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
พัดหนึ่งนะพัดหนึ่งนะ